ทางให้พบสิ่งอันเป็นสาระ บุคคลใดเห็นสิ่งอันไม่เป็นสาระว่าเป็นสาระ และเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ บุคคลนั้นมีความดำริผิดประจำใจ ย่อมไม่อาจพบสาระได้ ส่วนบุคคลใดเห็นสิ่งอันเป็นสาระว่าเป็นสาระ สิ่งอันไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ บุคคลนั้นมีความดำริถูกประจำใจย่อมสามารถพบสิ่งอันเป็นสาระ อธิบายความ หากจะตั้งปัญหาถามก่อนว่าอะไรคือทางให้พบสาระก็ตอบโดยอาศัยพระพุทธภาษิตนี้เป็นหลักว่า สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบเห็นถูก อธิบายว่าความเห็นชอบย่อมนำไปสู่การกระทำชอบและพูดชอบ ตลอดถึงความพยายามชอบ มิจฉาทิฏฐิเป็น ยอดโทษฉันใดสัมมาทิฏฐิก็เป็นยอดคุณฉันนั้น บุคคลผู้มีสัมมาทิฏฐิประจำใจจึงเหมือนมีกุญแจไขเข้าไปในห้วงอันเต็มไปด้วยสาระ ส่วนคนมีมิจฉาทิฏฐิประจำใจ หาเป็นเช่นนั้นไม่มีแต่จะเดินเข้ารกเข้าพงนำชีวิตไปสู่ความล่มจมล่มเหลว เปรียบด้วยเรือสัมมาทิฏฐิก็เป็นหางเสือให้เรือแล่นไปในทางอันถูกต้อง หลีกหินโสโครกและอันตรายต่างๆคนเราจะพบสาระหรืออสาระก็แล้วแต่การเลือก และความเห็นอันถูกหรือผิดของตน ถ้ารู้จักเลือกและมีความเห็นถูกอยู่คู่ใจแล้ว ย่อมประสบสิ่งอันเป็นสาระจนได้ดังเรื่องต่อไปนี้ เรื่องอาจารย์สัญชัย สัญชัยเป็นคณาจารย์คนหนึ่ง บรรดาคณาจารย์มากมายในกรุงราชคฤห์ สัญชัยพอใจเป็นนักพรต ประเภทปริพาชก ดังนั้น บางคราวเราจะได้ยินคำว่าสัญชัยปริพาชก เขาเป็นอาจารย์ของพระสารีบุตรและ โมคคัลลานะ ในสมัยที่ท่านทั้งสองยังเป็นหนุ่มชื่ออุปติสสะและโกริตะอยู่ ขอกล่าวเรื่องของท่านทั้งสองเล็กน้อยก่อนเพื่อให้เรื่องเชื่อมกันสนิท ในสมัยเป็นฆราวาสอุปติสสะและโกริตะเป็นเพื่อนรักกันและมั่งคั่งด้วยกันทั้งสองคน บิดาของอุปติสสะเป็นผู้ใหญ่บ้านในอุปติสสะคาม บิดาของโกริตะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านในโกริตคาม สองตระกูลนี้มีความสัมพันธ์เป็นสหายกันมาเจ็ดชั่วอายุคนแล้ว เมื่อเติบโตทั้งสองได้ศึกษาศิลปศาสตร์อันเป็นทางเลี้ยงชีพ และทางนำมาซึ่งเกียรติยศชื่อเสียงสำเร็จทุกประการ เขาชอบไปดูมหรสพบนยอดเขา ย่อมหัวเราะในที่ควรหัวเราะ เศร้าสลดในควรที่ในที่ควรเศร้าสลด และให้รางวัลแก่ผู้แสดงที่ตนชอบใจ ต่อมาวันหนึ่ง อุปติสสะมีอาการแปลกไป คือนั่งเฉยเหมือนคิดอะไรอย่างหนึ่งอย่างลึกซึ้ง โกริตะจึงถามอุปติสสะตอบว่า สหายเอ่ยข้าพเจ้าคิดอยู่ว่าคนเหล่านี้ไม่ถึงร้อยปีก็คงจะต้องตายกันหมดจะเพลิดเพลินอะไรกันอยู่ เราน่าจะแสวงหาโมกขธรรม โกริตะรับว่าเขาก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน และกล่าวว่า เราออกแสวงหาโมกขธรรม คือธรรมอันเป็นทางให้พ้นทุกข์กันเถิด แต่การแสวงหาโมกขธรรมนั้นควรได้บวชในสำนักใดสำนักหนึ่ง ทั้งสองตกลงกันแล้วพร้อมด้วยบริวารคนละห้าร้อยออกบวชในสำนักของอาจารย์สัญชัย ตั้งแต่ทั้งสองสหายบวชแล้วสัญชัยก็เป็นผู้เลิศด้วยลาภและบริวาร ล่วงไปเพียงสองสามวัน อุปติสสะและโกริตะก็สามารถเรียนจบคำสอนของอาจารย์ เมื่อทราบจากอาจารย์สัญชัยว่า ไม่มีคำสอนอื่นใดอันยิ่งกว่านี้แล้วเขาทั้งสองคิดกันว่าการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักของอาจารย์สัญชัยไม่มีประโยชน์อะไร เราทั้งสองออกบวชเพื่อแสวงหาโมกขธรรมแต่ไม่สามารถพบได้ในสำนักของอาจารย์ผู้นี้ อันชมพูทวีปนี้กว้างใหญ่นัก เราเที่ยวไปในคามนิคมชนบทราชธานี คงจะได้อาจารย์ผู้แสดงโมกขธรรมเป็นแน่แท้ ตั้งแต่นั้นใคร ผู้ใดที่พูดว่าที่ใดมีสมณพราหมณ์เป็นผู้เป็นบัณฑิต ทั้งสองก็ไปทำการสากัจฉากับสมณพราหมณ์นั้น ปัญหาที่เขาถามอาจารย์เหล่านั้นไม่อาจแก้ได้แต่เขาสามารถแก้ปัญหาที่อาจารย์เหล่านั้นถามแล้วได้ เขาเที่ยวสอบหาอาจารย์ทั่วชมพูทวีปแต่ไม่ประสบ จึงกลับมาสู่สำนักเดิม นัดหมายกันว่า ใครได้บรรลุอมตะธรรมก่อนขอจงบอกแก่กัน ระยะนั้นพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จถึงกรุงราชคฤห์ ประทับอยู่ณเวฬุวัน อันพระราชาพิมพิสารทูลถวาย พระสาวกรูปหนึ่งในจำนวนปัญจวัคคีย์คือพระอัสสชิ ออกบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ ในเช้าวันหนึ่ง อุปติสสะบริโภคอาหารเช้าแล้วก็ออกแต่เช้าเหมือนกัน เขาได้เห็นพระอัสสชิแล้วรำพึงว่า นักบวชอย่างนี้เราไม่เคยพบเลยคงจะเป็นรูปหนึ่งรูปใดบรรดาผู้บรรลุแล้วซึ่งพระอรหัตผลในโลก ไฉนหนอ เราจะเข้าไปสอบถามความสงสัยของเราได้ เขากลับคิดว่า เวลานี้ยังไม่ควรก่อน เพราะพระกำลังบิณฑบาต จึงติดตามไปข้างหลัง เขาเห็นพระเถระได้อาหารบิณฑบาตพอสมควรแล้วไปสู่ที่แห่งหนึ่งเพื่อฉัน เขาเห็นพระเถระแสดงอาการว่าจะนั่ง จึงได้จัดตั่งของปริพาชกสำหรับตนถวาย เมื่อพระเถระฉันเสร็จแล้วก็ได้รินน้ำในกุณโฑของตนถวายแล้วแล้วถามว่า อินทรีย์ของท่านผ่องใสยิ่งนัก ผิวพรรณของท่านบริสุทธิ์ผุดผ่อง ท่านบวชอุทิศใครใครเป็นศาสดาของท่าน ท่านชอบใจธรรมของใคร พระอัสสชิคิดว่า โดยปกติ ปริพาชกย่อมเป็นปฏิปักษ์ต่อพระพุทธศาสนา เราจักแสดงความลึกซึ้งในพระศาสนาแก่ปริพาชกนี้ แต่ได้กล่าวถ่อมตนก่อนว่า ผู้มีอายุข้าพเจ้ามาสู่ธรรมวินัยนี้ไม่นานนัก ยังเป็นผู้ใหม่อยู่ ข้าพเจ้าไม่สามารถแสดงธรรมโดยพิสดารได้ ปริพาชกเรียนว่า ข้าพเจ้าชื่ออุปติสสะ ขอพระผู้เป็นเจ้าจงกล่าวธรรมตามสามารถเถิด จะน้อยหรือมากไม่สำคัญ การแทงตลอดธรรมนั้นเป็นหน้าที่ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าต้องการแต่ใจความเท่านั้น พระอัสสชิจึงแสดงหลักสำคัญแห่งพระพุทธศาสนาทั้งปวง อันรวมเอาหลักอริยสัจและปฏิจจสมุปบาทไว้ด้วย หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหลักแห่งเหตุผลดังนี้ สิ่งทั้งปวงย่อมมีเหตุเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าตรัสบอกเหตุและวิธีดับไว้ด้วย พระมหาสมณะคือพระพุทธเจ้ามีปกติตรัสอย่างนี้ อุปติสสะปริพาชกฟังแล้วเพียงสองบทต้นเท่านั้นก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล เมื่อพระเถระกล่าวจบลงเขาได้เรียนท่านว่า ท่านไม่ต้องขยายธรรมเทศนาให้ยิ่งขึ้นไปแต่ว่า ข้าพเจ้าอยากทราบว่า พระศาสดาของพวกเราประทับอยู่ที่ใด พระอัสสชิตอบว่า เวลานี้พระศาสดาประทับอยู่ณเวฬุวันกลันทกนิวาปะ ปริพาชกเรียนว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญขอท่านได้โปรดล่วงหน้าไปก่อนเถิด ข้าพเจ้ามีเพื่อนอยู่คนหนึ่งได้ทำสัญญากันไว้ว่า ผู้ใดได้บรรลุธรรมก่อนจงบอกกัน ข้าพเจ้าอยากไปบอกเพื่อนแล้วพากันไปสู่สำนักของพระศาสดา เขาหมอบลงแทบเท้าของพระเถระ ด้วยเบญจางค ประดิษฐ์ กระทำประทักษิณสามรอบ แล้วไปสู่อารามของปริพาชกเพื่อบอกธรรมแก่โกริตะผู้สหาย โกริตะเห็นสหายมาสังเกตสีหน้าและอาการแล้วรู้ว่าอุปติสสะคงได้บรรลุธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้ จึงถามอุปติสสะ บอกความทั้งปวงแล้วโกริตะก็ได้สำเร็จโสดาปัตติผลเหมือนกัน ทั้งสองชวนกันไปเฝ้าพระศาสดา แต่อุปติสสะระลึกถึงอาจารย์จึงเข้าไปหาอาจารย์เล่าความทั้งปวงให้ฟัง แล้วชวนอาจารย์ไปเฝ้าพระศาสดาด้วย แต่สัญชัยไม่ยอมไปอ้างว่าเป็นผู้ใหญ่ชั้นครูบาอาจารย์แล้วไม่ควรไปเป็นศิษย์ของใครอีก เมื่อสองสหายขยันขยอหนักเข้าสัญชัยจึงถามว่า ในโลกนี้มีคนโง่มากหรือคนฉลาดมาก สองสหายตอบว่ามีคนโง่มาก สัญชัยจึงสรุปว่า ขอให้พวกฉลาดฉลาดไปหาพระสมณโคดมเถิด ส่วนพวกโง่ๆจงมาหาเราและอยู่ในสำนักของเรา เมื่อเห็นว่าชักชวนอาจารย์ไม่สำเร็จแน่แล้ว สองสหายก็จากไป ศิษย์ในสำนักของสัญชัยได้ตามไปด้วยเป็นจำนวนมากประหนึ่งว่าอารามนั้นจะว่างลง สัญชัยเห็นดังนั้นเสียใจจนอาเจียนออกมาเป็นเลือด ศิษย์ของสัญชัยสองร้อยห้าสิบคนคงจะสงสารอาจารย์จึงกลับเสียในระหว่างทาง คงติดตามสองสหายไปสองร้อยห้าสิบคน เมื่อเขาทั้งสองถึงเวฬุวันนั้นเป็นเวลาที่พระศาสดากำลังแสดงธรรมอยู่ ท่ามกลางบริษัททอดพระเนตรเห็นสองสหายกำลังมา จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายสองสหายคืออุปติสสะและโกริตะกำลังมา เขาทั้งสองจักเป็นอัครสาวกของเรา สองสหายถวายบังคมพระศาสดาแล้วทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตการอุปสมบทด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้ว พระศาสดาทรงขยายพระธรรมเทศนาพุ่งเอาอุปนิสัยของบริวารแห่งสหายทั้งสองเป็นเกณฑ์ เพื่อให้ได้สำเร็จมรรคผลก่อน เมื่อจบเทศนาบริวารทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนได้สำเร็จอรหัตผล ส่วนสองสหายยังไม่ได้บรรลุเพราะเหตุไร ท่านว่า สาวกบารมีญาณเป็นของใหญ่ต้องมีคุณาลังการมากมาย เหมือนการเสด็จของพระราชาย่อมต้องมีการเตรียมการมากกว่าสามัญชน อันหนึ่งคนมีปัญญามากย่อมต้องไตร่ตรองมากไม่ได้ปลงใจเชื่อสิ่งใดโดยง่าย ต้องใคร่ครวญให้เห็นเหตุเห็นผลด้วยตนเองก่อนแล้วจึงเชื่อ แต่คนพวกนี้พอสำเร็จอะไรแล้วก็ประดับด้วยคุณาลังการทุกประการอันเป็นบริวารธรรมแห่งสิ่งอันตนได้สำเร็จนั้น หลังจากบวชแล้วอุปติสสะได้นามใหม่ว่าพระสารีบุตร บุตรของสารีพรามณี ส่วนโกริตะได้นามใหม่โมคคลานะเพราะเป็นบุตรของโมคคลีพรามณี พระโมคคัลลานะบวชแล้วเจ็ดวันไปทำความเพียรอยู่ที่บ้าน กันละวาละในแคว้นมคธนั่นเองโงกง่วงอยู่ พระศาสดาทรงแสดงธรรมบรรเทาความง่วงแล้วทรงแสดง ธาตุกรรมฐานจนพระโมคคัลลานะได้บรรลุพระอรหัตผล ฝ่ายพระสารีบุตรบวชแล้วได้ครึ่งเดือนไปอยู่ที่ถ้ำสุกรขาตากับพระศาสดา ถ้ำนี้อยู่บนภูเขาคิชกูฏ เมื่อพระศาสดาทรงแสดงธรรมชื่อเวทนาปริคหสูตร คือสูตรว่าด้วยการกำหนดเวทนา แก่ทีฆะนขะปริพาชก หลานของตนอยู่ ได้ทรงญาณไปตามกระแสแห่งพระธรรมเทศนา ได้บรรลุพระอรหัตผลประดับด้วยคุณาลังการทั้งปวงมีปฏิสัมภิทาสีและอภิญญาหกเป็นต้น ในเวลาบ่ายวันนั้นเองพระศาสดาทรงประชุมพระสาวกที่พระเวฬุวัน ประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ และทรงแสดงพระปาติโมกข์ ภิกษุทั้งหลายติเตียนพระศาสดาว่าทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกอย่างเห็นแก่หน้า ไม่ยุติธรรม ตำแหน่งอัครสาวกควรตกแก่พระปัญจวัคคีย์รูปใดรูปหนึ่งมีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้น หรือมิฉะนั้นก็พวกพระยสะ พวกภัททวัคคีย์สามสิบ หรือคณะชฎิลสามพี่น้องมีอุรุเวลกัสสปะเป็นต้น เพราะท่านเหล่านี้บวชก่อนแต่พระศาสดาละเลยภิกษุเหล่านั้นเสีย ทรงประทานตำแหน่งอัครสาวกแก่ผู้บวชใหม่เพียงสิบห้าวันไม่ควรเลย พระศาสดาทรงทราบเรื่องนั้นแล้วตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราให้ตำแหน่งอัครสาวกแก่สารีบุตรโมคคัลลานะ เพราะอคติเห็นแก่หน้าเห็นแก่หน้าก็หาไม่ เราให้ตามมโนปณิธานของเขาทั้งสอง อนึ่งโกณฑัญญะและภิกษุเหล่าอื่นไม่ได้ตั้งความปรารถนาไว้เพื่อความเป็นอัครสาวก เมื่อภิกษุทั้งหลายทูลถาม จึงตรัส เล่าบุพกรรมและปณิธานของภิกษุนั้นๆมีของพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้นจนถึงปณิธานของพระสารีบุตรที่ตั้งไว้ สมัยเป็นสรทดาบส ภิกษุทั้งหลายได้ฟังแล้วก็หายข้องใจ เรื่องบุพกรรมและปณิธานของท่านเหล่านี้มีพิสดารพอสมควร ในอรรถกถาธรรมบท ท่านผู้ปรารถนาโปรดหาอ่านจากที่นั้นเถิด ข้าพเจ้าไม่นำมากล่าวในที่นี้เพราะเกรงจะยาวเกินไป รวมความว่าทุกท่านได้ตำแหน่งอันเหมาะสมแก่บุญบารมีและมโนปณิธานของตน เมื่อพระศาสดาตรัสจบแล้วพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะได้ทูลเล่าเรื่องปัจจุบันของตนตั้งแต่การได้ความสังเวชสลดจิตในการไปดูมหรสพบนภูเขา จนถึงได้ฟังธรรมจากพระอัสสชิและชวนอาจารย์สัญชัยมาเฝ้าพระศาสดา แต่อาจารย์สัญชัยหามาไม่เพราะอ้างว่าเคยเป็นอาจารย์ของคนเป็นอันมากแล้วไม่สามารถเป็นศิษย์ของใครได้อีก พระศาสดาทรงสดับเรื่องนั้นแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสัญชัยถือสิ่งอันไม่มีสาระว่ามีสาระ ถือสิ่งอันมีสาระว่าไม่มีสาระเพราะเป็นมิจฉาทิฏฐิ ส่วนเธอทั้งสองรู้จักสิ่งที่เป็นสาระว่าเป็นสาระสิ่งไม่เป็นสาระว่าไม่เป็นสาระ เพราะเธอเป็นบัณฑิต ละทิ้งสิ่งอันไม่เป็นสาระถือเอาเฉพาะสิ่งที่เป็นสาระดังนี้แล้วตรัสพระพุทธภาษิตซึ่งยกขึ้นกล่าวไว้แล้วแต่เบื้องต้น